ให้ไปก่อนเลย นี่สิขึ้นไปสิขึ้น โอ้ยโซ่เนี่ย
โอ้ย เขาหักหมดแล้ว
ฮะ
เขาหักหมดแล้ว
จะมัน
โอ้ย
เอาในน้ำเอาในนี่รถเถอะ ว่าจะลงไปบน ครับ พี่น้องครับคู่ไม่แห้ง พาพี่มาน้อง มาเบิ่งหน้าห้างครับ <laughs> ห้าง นะครับหน้าแปลงนี่นะครับปียังผมจะว่าหน้าห้างปีที่แล้วนี่ โน่เต็มบัดนะครับเต็มบัด แต่ว่าสามสี่ปีย้อนหลัง ผมสิไถกบตลอดกบเฟื่องตลอดนี่คือประโยชน์ของกบเฟื่องครับ นี่เขาปีนี้บ่ได้ว่านปุ๋ยครับพี่น้อง ขนาดเขาว่าปุ๋ยได้เกี่ยวใบครับนี่ส่วนมันเตี้ยอยู่น้องผม พวกนี้บ่ได้เกี่ยว บ่ได้เกี่ยวใบหมายความว่าบ่ได้เกี่ยวใบนี่แหละครับ ขันเฮ้าไถกบสุปี นะฮะเพราะสามสี่ปีดินเฮ้าที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นผลครับปีนี้ฝนก็ ป้าปลายเสมอต้นเสมอปลายแน่นะครับตอนแรกวันนึกว่าสิแรง สุดท้ายพอฝนไหลๆมากครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ เนี่ยน่าภูมิใจมากครับฉะนั้น นี่ผู้เว้าถึงธรรมชาติ การรักษาสมดุลของดินนะครับเฮาอย่าเผา อย่าฉีดยาอย่าพ่นยาครับ ถ้ามันไหลลง นะครับมันก็เสียได้กี่ไรต้นไม้มีแนวเฮาก็เก็บเอาครับคือคือคือผมนี่แหละ ไอ้พวกโน่มันเกิดผมก็คอยมาถอนออกแม่บ้านผมมาเฮ็ดออกนะครับ ฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาเนี่ย ซอยกันรักษาดิน ซอยกันนะครับผลประโยชน์ก็สิเกิดอยู่กับพี่น้องเอง ใส่ปุ๋ยก็สิใส่หน่อยครับแต่ผู้ใดใส่ถ้าผู้ใดเผาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จริงครับมันแปลนมันง่ายแต่ว่าเฮาความมาไงเฮาเสีย อ่า ธรรมชาติเกิดเสียปุ๋ยจากที่เฮาจากปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยบ่แม่นน้อยๆนะครับปีนึงเฮาก็สิใส่ปุ๋ยหลาย นะครับถ้าเฮา ไถกบทุกปีหลังจากเกี่ยวเสร็จไถกบปี แทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องซอยกันครับ เกิดความสมดุลของธรรมชาติ เกิดความผาสุกกับ สิ่งแวดล้อม เกิดความผาสุกกับเฮาครับเดี๋ยวบ่ต้องไป เสียเงินจ่ายค่าปุ๋ยค่าหลายนะครับฝากพี่ฝากน้องครับสำหรับคลิปนี้คู่มาแห่งนี้ครับ นี่หน้าของคู่มาแห่งก็ฝากสำนี้แหละครับ งามบ่งามกับเบิ่งเอาครับนี่ด้านเตี้ย นะครับเอาคลิปนี้บ๊ายบายครับ